หนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น นี่ พ่อของฉันน่ะเป็นคนไม่ดีเหรอ ทำไมเขาถึงต้องเป็นคนขูดรีดขูดเนื้อประชากรด้วยล่ะ หม่อมฉัน ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้หรอกนะคะพระมเหสี ว่า ว่าพ่อของท่าน จะเป็นคนไม่ดีแบบนั้นนะคะ คิดว่า มันน่าจะเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจในแบบ ไม่แน่เหมือนกันนะคะว่าต้องทำยังไงต่อ แต่ว่าเราต้องไปเคลียร์กับท่านพ่อของพระมเหสี น่าจะดีที่สุดไหมคะพระมเหสี จะไปจริงๆหรือไม่เจ้าคะ ยังไงก็ต้องไปอ่ะ ไม่เช่นนั้นนะ คงเป็นเรื่องใหญ่แน่ ถ้าพ่อของฉันเป็นแบบนั้นนะ ใครจะไปกล้าเนี่ย ฉันว่า พ่อทุกคนอ่ะก็ต้องรักลูกนะ ถ้าฉันไม่ขอแล้วก็ ถ้าฉันขอแล้วก็ เขาน่าจะทำมันจริงๆ นั่นล่ะ เจ้าไม่มีทางทำได้หรอก พระมเหสี ยังไงเจ้าก็ไม่มีทางทำได้อยู่แล้ว นี่ไอ้หน้าตี มันเป็นโครงการเหรอแก อีกอย่าง ฉันอะเป็นพระมเหสี เรื่องนี้เนี่ย ควรจะให้พระราชา กับฉัน เป็นคนจัดการเองไหม ฮะ เออ ป้า ขอถามอะไรอย่างหนึ่งเลยดิ ตั้งแต่ฉันตกน้ำไปแต่ฉันฟื้นขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้พระราชาไปไหนแล้วอะ ต้อง แบบว่า ฉันยังไม่เจอหน้าเขาเลยอะ บอกสิป้า ว่าเขามาไหม ไม่ใช่ไม่มาเพคะ แต่ท่านทั้งสองเจอกันแล้วเพคะ ไม่ใช่ไม่มาให้ไม่ใช่ไม่มาเพคะเพคะอะไร เลิกทำเสียงมิกกี้เมาส์ได้แล้วป้า บอกมา ป้า ใครพระใครคือพระราชาล่ะป้า ข้าได้ไงพระราชา ว่าไงนะ ไอ้หมอเนี่ยนะคือพระราชา ในบทไหนประวัติศาสตร์เคยบอกไว้ว่า มันรักชิเระมากไงงง ถ้าเจ้าคิดว่า ใจข้าเชื่อเจ้าว่าเจ้าบริสุทธิ์ใจ งั้นเจ้า ก็ไปลองไปต่อสู้กับฝ่ายก่อกบฏ สิ ข้ามีแผนที่จะให้ เจ้าตรง มันน่าแค้นใจจริงๆเลย มันน่าแค้นใจจริงๆเลย เฮ้ย ทำไมไอ้หมอนั่นถึงเป็นแบบนั้นได้นะ เฮ้ย เฮ้ย เขาบอกว่าจะให้พรหนึ่งอย่าง สิ่งที่เธอปรารถนางั้นเหรอ ฮึ อย่าหวังเลย แค่ฉันคิดในใจจะปวดหัวตายแล้วเนี่ย ก็จะคิดอะไร แค่ให้ฉันคิดอะไร เหรอ ไปลดน้ำในบ่อที่ แต่จูจริงๆ ถ้าฉันทำได้ นายจะเติมน้ำในบ่อให้ฉันไหมเนี่ย ไอ้ พระราชาเฮงซวย แค่คิดในใจ ฉันไปปวดหัวตายกับนายจริงๆเลย ไม่น่าล่ะ ทำไมจีอึนกบฏ ทำไมชิเระถึงกระโดดน้ำตาย ก็เพราะมีเองนี่เอง ที่เป็นคนชอบทำให้ เธอต้องมาเสียใจตลอดเวลา เพราะเองคนเดียวเลยไอ้พระไอ้พระราชาเฮงซวย อาโยชิ นึกคิดในใจอยู่สักพัก ก่อนที่จะตอบป้าไปว่า ป้า ฉันคิดว่า เราควรที่จะไป รังของพวกก่อกบฏนะ ตามในแผนที่ที่พระราชามันให้มาน่ะ ดีไหมป้าชเว ฉันว่านะมันอาจจะ มันอาจจะเป็นการดีก็ได้นะนะ แม่บ้าน ป้าชเว คิดว่าแบบนั้น คิดว่าแบบนั้นมันดีหรือเปล่าป้าชเว อืม ดีไหมคะ?